สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะคุยกันเรื่องทำสมาธิปิดอบายภูมิ การทำสมาธิสำหรับผู้ฝึกหัดใหม่ และคนทั่วไปที่ยังไม่เคยฝึกหัดนี้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยากเลย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ เราสามารถฝึกสมาธิได้ในตลอดช่วงเวลาที่เราตื่นอยู่ มีลมหายใจอยู่ วิธีการง่ายๆสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยฝึกสมาธิเลย และต้องการฝึกสมาธิเพื่อช่วยปิดอบายภูมิให้กับตัวเอง ก็คือหมายความว่าหลังจากที่เราตายจากชาตินี้ไป เราจะไม่ไปเกิดในอบายภูมิ เพราะว่าในชั้นอบายภูมิเนี่ยจะมีอยู่สี่ ก็คือเปรต เดรัจฉาน อสุรกาย และสัตว์นรก สำหรับผู้ที่ทำบาปมาแล้ว ทำกรรมมาแล้วที่ผ่านมา ปล่อยไป เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้อีก แต่เมื่อวันนี้เรามาได้รู้จักกัน มีวาสนามาพบกัน และมีวาสนาได้มาฟังในสิ่งที่น้อยกำลังจะแบ่งปันให้นี้ ก็ลองฝึกดูนะคะ อาจจะยังไม่เชื่อแต่ลองทำดู เพราะว่าสิ่งที่น้อยกำลังจะบอกนี้ มันไม่ได้ยากอะไรเลย ก็คือหลังจากที่เราตื่นขึ้นมาในระหว่างวัน ให้เราดูลมหายใจด้วยการบริกรรมพุทโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ สำหรับคนที่เคยทำบาปกรรมมาแล้ว หรือศีลพร่อง มีศีลไม่ครบ ในช่วงแรกของการบริกรรมพุทโธนี้ ก็จะมีความคิดฟุ้งซ่าน เพราะว่ามันจะมีบาปที่เราเคยทำไว้เนี่ยมาหลอกหลอนในความรู้สึก ความคิดนั้นมันจะไปยึดเอาบาปกรรมที่เราเคยทำไว้กับคนอื่นอยู่ แล้วก็มาอยู่ในมโนทวารเรา มาอยู่ในความฟุ้งปรุงแต่ง มันก็เลยจะบริกรรมยากหน่อยในช่วงแรก เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สองวิธีที่จะช่วยในการเริ่มต้นบริกรรมก็คืออาจจะบริกรรมพุทโธโดยการออกเสียงหรือบริกรรมพุทโธภายในใจ ถ้าอยู่คนเดียวแล้วมีความคิดฟุ้งซ่านมาก เราก็บริกรรมพุทโธออกเสียง หรืออาจจะใช้กรรมฐานห้าด้วยการท่องเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ แล้วก็ท่องกลับนะคะตะโจทันตานะขาโลมาเกสาท่องกลับไปกลับมาอย่างนี้สำหรับคนที่มีความคิดฟุ้งซ่านมากทำไมจะต้องท่องบริกรรมพุทโธหรือท่องกรรมฐานห้าก็เป็นเพราะว่าเราใช้ธรรมะสู้กับกิเลสในตอนเริ่มต้นในการภาวนาเพื่อให้สติอยู่ในกายเพื่อให้มีกำลังสติมากเมื่อมีกำลังสติมากจิตก็จะมาอยู่ในกายคำว่าจิตอยู่ในกายก็คือจิตอยู่ในวิหารธรรมนะทีนี้มาพูดต่อในช่วงของการบริกรรมพุทโธสำหรับผู้ที่ทำงานหรืออยู่กับผู้อื่น ไม่ใช่อยู่คนเดียวเราก็ใช้วิธีการบริกรรมพุทโธในใจหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธเราไม่จำเป็นจะต้องไปบอกใครว่าเรากำลังบริกรรมพุทโธไม่ต้องไปอวดอ้างไม่ต้องไปบอกใครว่าเรากำลังทำความดี ทำเหมือนกับที่ผ่านมาที่เราเคยทำชั่วเราก็ไม่ได้บอกใครว่าเราทำชั่วถูกไหมการทำชั่วไม่ว่าในที่ลับหรือที่แจ้งก็เป็นความชั่วอยู่ดี ดังนั้นการทำดี เราทำดีในที่ลับหรือทำดีในที่แจ้งมันก็เป็นความดี ในขณะที่เรากำลังฝึกตัวเองในตอนเริ่มต้นนี้อย่าไปบอกใครเพราะเหตุผลอะไรรู้ไหมคะมันก็จะมีมารมาขัดขวางแล้วบางทีเนี่ยความตั้งใจของเราก็จะสูญเสียไปเพราะมันมีพรายกระซิบมีมารมากระซิบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะดังนั้นตอนแรกเริ่มในการฝึกทำสมาธิเราไม่ต้องไปบอกใครเราก็ภาวนาเงียบๆนะคะภาวนาไปเรื่อยๆด้วยการบริกรรมพุทโธ ให้สติอยู่กับคำนึกพุทอยู่กับคำนึกโธ เมื่อเราภาวนาไปเรื่อยๆจิตก็จะเริ่มรวมเป็นหนึ่งกำลังสติก็จะมากขึ้น เราก็จะเข้าสู่ฌานที่หนึ่ง คนที่เข้าสู่ฌานที่หนึ่งได้ ก็จะมีความรู้สึกอยู่ที่คำบริกรรมพุทโธ เวลาที่ได้ยินเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงทีวีเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงทะเลาะกันเสียงเป็ดเสียงไก่เสียงนกหรือเสียงคนพูดคุยอะไรก็ตามก็จะไม่รู้สึกรำคาญไม่รู้สึกหงุดหงิดไม่รู้สึกรำคาญก็จะส่งอารมณ์อยู่กับคำบริกรรมพุทโธได้ตรงนี้เรียกว่าฌานหนึ่ง พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคนที่ได้ฌานหนึ่งแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีกำลังสติมากขึ้นแล้วก็เป็นการทำความดีมากขึ้นแล้ว ทีนี้เนี่ย มันก็จะเกิดสมาธิเล็กน้อยเกิดขึ้น การที่เราบริกรรมพุทโธอย่างสม่ำเสมอนี้ ส่วนหนึ่งก็จะช่วยในการปิดอบายภูมิ เพราะว่าหัวใจของมหาสมัยสูตรนั้นก็ได้บอกไว้แล้ว มานุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันตีติ เมื่อละจากร่างกายนี้ก็ได้อัตภาพเทวดา ก็ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิ ก็เป็นการปิดอบายภูมิได้เลย ส่วนคนที่มีความกังวลเรื่องศีล ที่ตัวเองมีศีลไม่พร้อม ก็ใช้วิธีการก่อนนอนหลังจากที่เรากราบพระห้าครั้งแล้ว ให้เราตั้งจิตเจตนารักษาศีล ให้เราตั้งจิตอธิษฐานในใจอย่างนี้นะคะ ให้นึกในใจด้วยคำว่า ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนารักษาศีลห้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งข้าพเจ้าตื่นนอนแล้วเลิกกัน การรักษาศีลเป็นชั่วระยะเวลาแบบนี้ เป็นการตั้งใจรักษา เป็นการเจตนารักษา แต่ชั่วระยะเวลา เป็นชั่วโมง เป็นช่วงเวลาที่เรานอนหลับ แต่ตอนที่เรานอนหลับเนี้ย ถ้าหากว่าเราตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ เราก็ต้องมีสติ อย่าไปฆ่าแมลงหรืออย่าไปตบยุง ในขณะที่เรานั่งห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็ต้องมีสติให้ระวัง เพราะว่าเราตั้งจิตเจตนารักษาศีลในช่วงที่เรานอนจนกระทั่งเราตื่นเช้าขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำงานได้ตามปกติ อันนี้คือวิธีการรักษาศีล ขอให้เรามีศีลแบบนี้ทุกวัน มันก็จะค่อยๆสะสม ถ้าหากว่าบางท่านอาชีพก็จะต้องทำการฆ่าสัตว์ ฆ่าไก่หรือฆ่าปลาอย่างเงี้ย ในตอนกลางคืนเราก็สวดมนต์แล้วแผ่เมตตาให้กับดวงจิตดวงวิญญาณของสัตว์ที่เราฆ่าที่เป็นอาชีพของเรา และขอให้บุญกุศลที่เราสร้างนี้จงเป็นแสงสว่างนำดวงจิตของสัตว์ที่เราได้ฆ่าเขาเนี่ยให้ไปสู่สุคติ ให้เราอุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาให้เขาเช่นนี้ในทุกๆวันสำหรับผู้ที่ทำอาชีพที่จะต้องฆ่าสัตว์ค้าขายนะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนชีวิตเขาเพื่อความสนุกสนานหรือเพื่อการอย่างอื่น แต่เราทำเพื่อเป็นอาชีพ ตรงนี้กรรมก็จะไม่หนักมาก มันต่างจากผู้ที่ทำร้ายชีวิตอื่นด้วยความคึกคะนองนะ มันต่างกัน บาปกรรมมันต่างกันที่เจตนานะ ถ้าหากว่าเรามีเจตนาฆ่าเขาโดยที่ไม่ใช่ในเรื่องของการค้าขาย ตรงนี้กรรมก็จะหนักมากนะ แต่ว่าในช่วงเวลากลางคืนก่อนที่เราจะนอนเนี่ย เรากราบพระแล้วไหนๆก็กราบแล้วก็อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนสักรอบหนึ่งนะพอสวดมนต์อิติปิโส รอบหนึ่งแล้วเราก็แผ่เมตตา เราแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนนะเพราะว่าให้จิตใจเรานี่มีความอ่อนโยนมีความ เมตตาเกิดขึ้นในจิตของเราเมื่อมีความเมตตาเกิดขึ้นในจิตแล้วเราก็แผ่เมตตาไปยังสัตว์ที่เราทำร้ายเขาหรือเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณที่ติดตามเรามาตั้งแต่ในอดีตนะเราต้องแผ่เมตตาเช่นนี้ทุกวัน ทีนี้การฝึกบริกรรมพุทโธในระหว่างวันสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลานั่งสมาธิหลับตาก็ใช้วิธีการทำสมาธิแบบลืมตาด้วยการบริกรรมพุทโธถ้าหากเราว่างเมื่อไหร่เราก็ต้องเพียรทำนะคะให้มีความวิริยะในการ ฝึกดูลมหายใจหรือบริกรรมพุทโธให้จิตเราอยู่ที่ความรู้สึกที่ปราศจากความพอใจปราศจากความไม่พอใจ ให้เราสังเกตอารมณ์ของเราอย่าให้อารมณ์นี้มีความหงุดหงิดรำคาญหรือมีความโกรธมีความอิจฉามีความโมโหมีความพยาบาทมีความอาฆาตมีความอคติเพราะสิ่งที่พูดมาเหล่านี้จะทำให้จิตนี้หนักแล้วตกไปที่อบายภูมิดังนั้นการทำสมาธิก็คือการที่ทำให้จิตนี้ว่างจากอารมณ์ทั้งปวง ว่างจากความรู้สึกต่างๆให้เราสังเกตอารมณ์และความรู้สึกในขณะที่เราบริกรรมพุทโธ ต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าอยากเวลาที่เราฝึกบริกรรมใหม่อย่าพยายามอยากสงบความสงบก็ไม่ต้องอยากเพราะถ้าหากว่าเราอยากจะสงบเมื่อไหร่มันจะเป็นตัณหา มันจะเป็นกิเลสซึ่งมันก็ทำให้จิตหนักเราก็ไปยึดมั่นถือมั่นในความสงบเพราะความอยากสงบมันก็เลยไม่สงบ ให้วางจิตเหมือนกับการที่เราจะเข้าห้องน้ำไปแปรงฟันไปอาบน้ำไปล้างหน้าถึงเวลาก็ต้องไปแปรงฟันถึงเวลาก็ต้องไปอาบน้ำถึงเวลาก็ไปล้างหน้า อย่างเงี้ย เราทำแบบนี้การทำสมาธิ สมาธินี้ทำได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นจะต้องนั่งสมาธิหลับตาอย่างเดียวดังนั้นสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยฝึกเลยก็ควรจะเริ่มฝึกและพยายามหมั่นภาวนาพุทโธ ให้มากที่สุดในระหว่างวัน เพราะคำบริกรรมพุทโธเป็นเหตุที่สูงยิ่งสามารถนำพาเราปิดอบายภูมิได้ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ คนที่จะมาบริกรรมพุทโธได้นี้ จะต้องมีความตั้งใจ มีความวิริยะ มีความเพียร เพราะการที่จะเริ่มภาวนาพุทโธนี้ มันจะมีมาร มันจะมีกิเลสมาขวาง มากระซิบว่าอย่าทำเลย ไร้สาระ งมงาย เราต้องตั้งสติให้ดี ถ้าหากว่าเราเชื่อกิเลส เราก็หันหน้าไปสู่อบายภูมิ แต่ถ้าหากว่าเราฝึกสมาธิตั้งมั่นอยู่ในคำบริกรรมพุทโธ เราก็หันหลังให้กับอบายภูมิได้ และเรากำลังเดินเข้าสู่กระแสแห่งธรรม ตามคำสอนของพระพุทธองค์ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังที่มีความวิริยะ มีความตั้งใจ ที่จะฝึกตนเองให้หนีนรกให้ได้ภายในชาตินี้ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ